แดงเข้านะครับ
สุดยอดเลยอ่ะ
แดงเข้านะครับสำหรับคู่ที่สามนะครับ บี บี ที คาแคร์หนึ่งนะครับแดงเข้านะครับ
โอ้โหเรือแต่ละคัน
ต่อไปคู่ที่สี่นะครับนัชชาลิติบายช่างเบิกสองนะครับอยู่แดงนะครับ เจอกับ
นี่ครับดูตัวนี้ครับ
สจบัวสองนะครับ
สุดยอดเลยเครื่อง
มันอีกแล้วเว้ยคู่นี้เว้ย
โอ้โหดูปลายท่อ
นัชชาลิติบายช่างเบิกสองนะครับอยู่แดงนะครับ
ปลายท่อแต่ละคัน
เจอกับอบตสองเอประตูสจบัวสองนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ
นี่เครื่องสี่จังหวะ มีหลายรุ่น
นำเรือขึ้นไปเลยนะครับ เอาสวัสดีเสียต้น พูดน้อยแล้วนะครับเสียต้นนะครับอย่าถือสาผมเลยนะครับ
โอ้โห ยังโหดเลยอ่ะ นี่ก็ เขาก็จะอยู่ข้าง ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรครับ อันนั้นสี่สูบหรือเปล่า นั่นก็กำลังซ่อม แต่ละค่ายแต่หน้าที่ก็ มันก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน โอ้ แต่ละคันเนี่ยโหดๆทั้งนั้นเลย โอ้โหแต่ละคันแต่ละรุ่น ไม่รู้ว่ามีตัว เอ่อคอมมันเร็วหรือเปล่า
เป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ นัชชาลิติบายชั้นหกสองนะครับอยู่แดงนะครับเจอกับอบตสองเอมาทูสจบัวสองนะครับอยู่น้ำเงินออกมาแล้ว อบตสองจะล้างตาสำเร็จหรือเปล่านะครับ คู่นี้สูสีมาก เป็นนั้นว่า แดงเข้านะครับ
โอ้โห
นัชชาลิติบายช่างหกสองนะครับแดงนะครับเข้าไปนะครับสำหรับคู่ที่สี่นะครับ
อย่างแรงเลย
คู่ต่อไปนะครับคู่ที่ห้านะครับ อบตตองเอประตูสจบัวหนึ่งนะครับอยู่แดงเจอกับ บี บี ที คาแค่สองนะครับอยู่น้ำเงินนำเงินขึ้นไปเลยครับ ต่อพีพีทีคาแคร์ครับ ขึ้นไปหรือยังครับ ติดขัดอะไรหรือเปล่าครับขึ้นไปแล้วนะ
โอ้โห แต่ละคันแต่ละคันมีแต่คันโหดเลยอ่ะ มาแล้วครับอีกลำหนึ่ง
เนี่ยแหละ
ทั้งหมด
แก๊งนี้แก๊งประดิษฐ์อ่ะ
ทีมทีมงานเลยเหรอ
ทีมงาน
แก๊งอะไรนะครับ
ช่างโหนก
แก๊งแก๊งอะไรนะครับ
ประดิษฐ์ช่างโหนก
โอ้โห มา
นัทฮาริติกอ่ะ
มาจากไหนครับ
บางบ่อเนี่ย โพ
บางบอ
อ๋อ
เจ้า
โพเจ้า
บางบ่อ
มีปลิวอ่ะ
โดดเป็นกบเลย
ปลิวอ่ะ เรือมันเบาเนาะ ไปแล้ว
คุณพี่สมศรีคนสวยนะครับ เอาเส้นเล็กน้ำให้ผมหนึ่งชามนะครับ เก็บตังค์ที่น้ำตกนะครับ
ไหนตัวไหน นี่นะ อู้ โคตรโหดอ่ะเสียงอ่ะ
บี บี ที คาแค บี บี ที คาแคสองนะครับอยู่แดงนะครับนัชชาติบายช่างหลงสองนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ
มาแล้ว ว้าว่าไงว่าไงว่าไงแดงว่าไงน้ำเงินมาแล้วไปแล้วว้าว ว้า
เป็นนั้นว่า
เด็ดเกิน
เข้านะครับแม่มาสวนกลางสนามนะครับสำหรับ นัชชาลินบายช่างโหน่งนะครับน้ำเงินเข้าไปนะครับ
วิ่งวิ่งทีหนึ่งเท่าไหร่วะ
ต่อไปนะครับอบตสองเอประตูสจบัวสามนะครับอยู่แดงนะครับเจอกับบีบีทีคา
นี่แหละเครื่องนั้นเด็ดอ่ะ
สองนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ
นั่นน่ะ ดูอ่ะมีแต่
บีบีทีคาแคนำเรือขึ้นไปเลยนะครับ
สวยๆเลยอ่ะ
วนกลับมาขึ้นไปเลยนะครับ เอาหัวแปดนะครับ
ผมไม่ได้ไลฟ์ครับ
จบจากรุ่นนี้เราจะที่สองนะครับในรอบ ที่สามนะครับ อบตสองเอประตูสจบัวสามนะครับอยู่แดงนะครับ บีบีทีคาแคสองอยู่น้ำเงินนะครับติดเครื่องแล้วนะครับ มามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้
อู้น้ำกระจายมาจากนู่นเลย
เข้ารอบนะครับ
โอ้โห
ดูกล้องนะครับดูกล้องก่อนนะครับดูกล้องนะครับคู่นี้สูสีกันมากครับดูกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวรอการตัดสินจากกรรมการปลายเส้นนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้กำลังดูกล้องอยู่นะครับ เป็นนั้นว่าน้ำเงินเข้านะครับ
โอ้โห
น้ำเงินเข้านะครับ บี บี ที คาคาสองนะครับน้ำเงินเข้าไปนะครับ